أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم
ครับผม ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการศอ บตครับมอบ ถุง เงินสำหรับ องค์กรศาสนาอิสลามอิหม่ามกอติบบิลาและคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด และขอเรียนเชิญ ผู้แทนของแต่ละตำบล เชิญ มารับ ซองเงินจากท่านเลขาธิการบาตงครับ
บาตงเหรอ สาวอครับสาวอ
ตำบลสับตำบลรือสอออก
โคกสตอ โคกสตอมาเลยครับ โคกสตอครับ หรือสองออกหรือสองออก
เรียงครับ
หรือสองออกมาหรือสองหรือสองออกนะ เอาตำบลเรียงมาแล้วเราตายแล้ว
รือสอครับ
อันนี้เรียงฮะตำบลเรียงตำบลเรียงแล้วตำบลเรียง หรือสองออกไปแล้ว อันนี้เรียงเรียงเรียง ต่อไปตำบลรือสองครับ
สุวารีครับ
หลายๆท่านครับ กับเรียนท่าน ประธานคณะกรรมการอิสลาม จังหวัดนราธิวาส ท่านเลขา และก็ท่านคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนราธิวาสท่านรองประธาน ท่านนายอำเภอ โดยเฉพาะท่านอดินันท์ปากมาลาซึ่งเป็นรองเลขาธิการสบต ท่านผู้กำกับตลอดจน ท่านผู้มีเกียรติท่านอิหม่ามคอเตบิลัน รวมถึงผู้มาร่วมงานทุกท่านนะครับ ผมเอง อยากจะหาล่ามสักท่านหนึ่งเนื่องจากผมเนี่ย เป็นคนเคารพและก็ภูมิใจ ในภาษาอังกฤษคือภาษามาลายู ในภาษาเริ่มจาก องค์กรศาสนาอิสลามยังมีภารกิจมากมายแค่ ถูกหน่วยความมั่นคงเรียกไปประชุมนี่ก็ เยอะมากแล้ว
Ah, jadi atas nama Sekretari ataupun sekretari ah, S O B T, ah, dia, dia nak kata dia nak bersemangat kepada para-para pemimpin agama dalam hal kerja, dan juga duit yang boleh ini ni bukan kata kerana umbi uh, sabab masalahnya pemilihan uh, ahli kosong milik.
จึงเป็นที่มาว่า เราก็เลยกำหนดว่าเราจะต้องในสบตหลายหน่วยต้องผลักดันว่า ทำยังไงจะมีค่าตอบแทนให้ท่านได้เพิ่มขึ้นแต่เฉพาะประธานเดียวนั้นเดิมคณะกรรมการมีสี่คนไม่ได้ ท่านอิหม่ามมีได้แล้วแต่ไม่ถึงสามพันบาท ท่านคอเตสปิลัน ที่สำคัญที่สุดคือกรรมการประจำมัสยิดมัสยิดละ สิบ สิบสองคน คือไม่ต้องรอให้กรรมการประจำมัสยิดอายุหกสิบให้ได้ตอนนี้ก็เลยจะให้ได้ห้าร้อยบาท
Ah, jadi lepas ni sungguhnya para-para pemimpin agama itu banyak tugas-tugas. Satunya tugas daripada mengikut D P dan tugas yang tak ada dalam D P pun, misalnya seperti angkat angkat bagi seorang bagi buat ni buat.
ก็ผมทราบว่าการจะได้เป็นเงินมากมาย คือเราก็ต้องไปต่อสู้ว่า ขณะที่ขออนุมัติปีงบประมาณปีห้าห้า ของงบประมาณไปแล้ว เราจะต้องไปของบกลาง การของงบกลางก็ยิ่งในสภา ต้องให้ทุกหน่วย ยอมรับด้วย ที่สำคัญคือท่านอิหม่ามคอเต้บิลันกรรมการประจำมัสยิดของจังหวัดก็ข้าจังหวัดเขาก็เรียกร้องว่า ทำไมเขาไม่ได ได้ เท่ากับห้าจังหวัด ก็ สุดท้ายเราก็ตอบว่าถ้าอยากได้ได้เท่ากับห้าจังหวัดก็ขยายไปถึงห้าจังหวัด
Jadi belum ada ini masa minta duit, tetapi pihak dia tu minta kepada duit tengah, duit tengah untuk orang kerajaan untuk orang di sini. Dan dalam masa itu juga tu pihak lain pada lima wilayah ini ada ada kecek apa.
ได้เดินทางไป ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยิ่งทำให้ผมมีความเชื่อมั่นว่า แนวทางหรือทิศทางที่ผมคิดเนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกต้อง และ โดยได้รับเชิญจากราชวงศ์ซาอุดิอาระเบีย
ผมอดินันท์ ปากบาลานะครับ รองเลขาธิการสบต นะครับก็ช่วยเหลือท่านเลขาธิการทำหน้าที่ ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ให้เรา มาพบปะกันในวันนี้และก็ เรียน ว่าตลอดชีวิตราชการของผมเนี่ย ก็มีความซาบซึ้งใจที่ บุคคลสำคัญนะครับได้ปรึกษาหารือกันนะครับ กับสบต ก็ยินดีในโอกาสนี้ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานรอห์มะห์เรียกมัและสิ่งที่เป็นบารักะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ท่านเลขาธิการสำนักงานการบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ และ รอง เลขาธิการ รองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดท่านเลขา ท่านประธานชมรมอิหม่ามคอตีบิลา ท่าน คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ทุกท่านนะครับและท่านบรรดาอิหม่ามคอตีบิลา ของอำเภอรือเสาะ นะครับผมในนามเจ้าจังหวัดนราธิวาสนะครับ โดยเฉพาะผู้นำทางศาสนานะครับ ขอขอบคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านให้เกียรติกับ ศาสนาอิสลาม ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานมอบ เงินนิดๆหน่อยๆในกำลังใจและก็เป็นของฝาก